ซื้อปืนก๊อกก๊อกกับ B12 กับ B11 เยอะๆอะพี่ ยืนอยู่กับที่แล้วก็ซื้อเลย เอาลูกซองเลยเหรออ๋อ โอ้โหด้วย อ้าวมีตังค์ซื้อระเบิดไหมเนี่ย โอ้โหอยากจะเล่นมายากล เฮ้ยพี่ต้องไล่สเกลด้วยเว้ยให้มันไล่สูงขึ้นเรื่อยๆไว้ยไล่สเกล อ้าว อ้าวไล่สเกลโอ้เหมือนเยี่ยวเลยโอ้เบ่งนิดนึงนี่เบ่ง เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ ผมขี้เกียจเปิดไอ้นี่ว่ะ auto switch พี่รู้ป่ะตอนที่พี่เดินแล้วไอ้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดู ตีนพี่แม่งยืนอยู่เฉยๆเว้ยเหมือนไม่วิ่งเว้ย โคตรห่า ใจเย็นใจเย็น <laughs> คีย์บอร์ดพัง ผมว่าพอแค่นี้เดี๋ยวผมตัดคลิป